แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ปลุกเด็กๆแต่เช้า แต่เด็กๆก็ไม่ตื่น มีขอต่อเวลา ดีหน่อยที่วันนี้ชุดนักเรียนใส่ง่าย เด็กๆเลยแต่งตัวเสร็จเร็ว วันนี้น้องขอกินปิ้งไก่อีกแล้ว แม่กำชับให้น้องกินข้าวให้หมด เพราะเมื่อวานน้องกินข้าวไม่หมด เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง ส่วนพี่ขอกินนมเป็นอาหารเช้า พวกเราไปถึงโรงเรียนเช้ามาก พี่ขอนั่งรอบนรถก่อนเพราะไม่อยากถือป้ายห้อง ส่วนน้องกินข้าวเสร็จก็ลงจากรถไป หลังจากส่งเด็กๆแล้วแม่ก็รีบไปทำงาน ตอนเย็นแม่ไปรับเด็กๆเร็ว เพราะวันนี้งานเสร็จเร็ว วันนี้น้องขอกินโค้กแก้วใหญ่ ส่วนพี่ได้ของเล่นเหมือนเดิม หลังจากนั้นพวกเราก็กลับบ้าน ระหว่างทางพี่บอกแม่ให้พาไปซื้อของขวัญสำหรับจับฉลากปีใหม่ แต่แม่บอกว่าแม่จะพาไปซื้อในวันหยุด เพราะวันนี้เย็นมากแล้วและพวกเราต้องกลับบ้าน พี่มีหงุดหงิดงอแงและหาสารพัดเหตุผลมาโต้แย้งกับแม่ตลอดทางจนถึงบ้าน พอถึงบ้านมีของมาส่งที่บ้าน เป็นกระโปรงสำหรับใส่เต้นวันคริสต์มาสของน้องนั่นเอง พี่กับน้องช่วยกันแกะห่อ และพากันลองชุดและซ้อมเต้น ตอนนี้พี่อารมณ์ดีขึ้นและเป็นปกติแล้ว หลังจากนั้นพี่ก็เอาเสื้อผ้าของตัวเองไปซัก ส่วนแม่ทำอาหารเย็น วันนี้พี่กับน้องขอกินมาม่าใส่ไข่ ส่วนแม่กินทอดปลาทู หลังจากกินข้าวเสร็จเด็กๆก็ทำการบ้าน น้องมีสองวิชา พี่ก็มีสองวิชาเหมือนกัน และการบ้านที่พี่ติดไว้เมื่อวานปรากฏว่าคุณครูให้ส่งวันนี้ พี่ทำได้หนึ่งข้อได้หนึ่งคะแนน พี่บอกว่าพอใจแล้ว แต่แม่ว่าคะแนนน้อยไปนะพี่ ความจริงพี่ทำได้แต่พี่ขี้เกียจไม่ยอมทำเอง ก่อนนอนแม่อ่านบันทึกให้ฟังเช่นเคย หลังจากนั้นน้องก็ฝึกอ่านคำที่มีหอหีบนำ มีบางคำที่น้องยังสะกดไม่ได้เช่นเคย ค่อยๆฝึกไปนะน้อง หลังจากนั้นแม่ก็ปิดไฟให้เด็กๆและออกมา แม่เข้าห้องได้ประมาณห้านาที พี่กับน้องก็ตามมาบอกว่าน้องหิวข้าว แม่เลยให้น้องไปกินนมก่อนนอนหนึ่งกล่อง หลังจากนั้นก็ไปแปรงฟันแล้วก็เข้านอน สรุปวันนี้ พี่งอแงที่ไม่ได้ทำตามใจตนเอง แต่ก็สงบลงอย่างรวดเร็ว แม่ว่าพี่พัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะ แม่ดีใจจัง วันนี้บ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ